มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองทำถูกต้องเดินตามทุกอย่างถูกต้องตามกระบวนกฎหมายไม่ผิดต่อกฎหมายบ้านเมืองซื่อตรงต่อคุณธรรมจริยธรรมทุกบาททุกสตางค์เรามีความชัดเจนให้เชื่อมั่นในสิ่งนั้นว่าความจริงจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์เสมอ ไม่มีใครสามารถทำอันตรายต่อความจริงได้ไม่มีใครสามารถล้มความจริงได้แม้ความทุกข์มันจะหนักหนาสาหัสจนอยากตายแต่ถ้าเราทำจริงต้องยอมรับโทษของการกระทำนั้นยอมรับไปเดี๋ยววันหนึ่งมันหมดเองแต่อย่าไปสร้างเพิ่มแต่ถ้าเราไม่ได้ทำผิดในสิ่งใดยืนหยัดอยู่ความจริงนั้นความจริงนั้นจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์และความจริงนั้นจะรักษาเรา ดังนั้นไม่ต้องไปวิ่งเต้นสิ่งใดอยู่กับปัจจุบันขณะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเราจะมีความสุขในปัจจุบันความทุกข์เราจะน้อยอย่างยิ่ง คำถามต่อมาการคบชู้ จะเกิดกรรมในภพนี้หรือภพหน้าอันนี้น่าจะภพนี้นะ การคบชู้พระพุทธเจ้าบอกว่าวิบากอย่างเบาของการประพฤติผิดในกามคือการคบชู้วิบากอย่างเบาเป็นไปเพื่อการก่อศัตรูหมู่อาฆาต ก่อศัตรู เวลามีชู้มีศัตรูไหม มีสิไปเอาผัวเมียชาวบ้านเขามาเป็นของเราอ่ะก็สร้างศัตรูใช่ไหมมันก็จะเกิดการอาฆาตพยาบาทในครอบครัวเขารู้ด้วยก็เกิดการอาฆาตพยาบาทหนักหน่วงก็ไปอีกก็เกิดการทะเลาะเบาะแว้งนี่คือวิบากอย่างเบาวิบากอย่างหนักล่ะเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย ภพหน้าล่ะพูดยากวิบากแห่งกรรมเนี่ยหรือเวมัตตาแห่งกรรมพระพุทธเจ้าบอกว่าไม่ให้เข้าไปประมาณในมันเพราะไม่มีใครสามารถประมาณได้แต่มีผลแน่นอนทำแบบไหนก็ได้แบบนั้น กรรมเนี่ยมันส่งผลในช่วงสามเวลาหนึ่งส่งผลในปัจจุบันสองส่งผลในเวลาถัดต่อไปสามส่งผลในเวลาถัดต่อไปอีก ส่งผลในเวลาปัจจุบันเนี่ยมันส่งผลในเวลานี้ก็ได้เวลาเดี๋ยวนี้เลยส่งผลในขณะนี้ปัจจุบันนี้ชาตินี้ส่งผลในเวลาถัดต่อไปคือชาติหน้าก็ได้ส่งผลในชาติหน้าเช่นอะไร เนี่ยหน้าตาผิวพรรณเราเกิดมาเป็นยังไงง่อยเปี้ยเสียขาพิกลพิการผิวขาวผิวดำหน้าตารูปชั่วตัวดำมันเกิดมาแบบนี้ได้เพราะอะไร เพราะกรรมเก่าของเราทั้งหลายเนี่ยมันส่งผลในชาติชาติต่อไปและชาติถัดต่อต่อไปอีกก็เกิดตายจากชาตินี้ไปเกิดในชาติต่อต่อไปก็ไปรับผลในชาติต่อไปแล้วแต่วิบากของมันว่ามันจะมาในช่วงไหนเพราะฉะนั้นอย่าไปคบชู้มีผัวเดียวเมียเดียวพอไม่งั้นเราอย่าไปประพฤตินอกใจถ้าเราประพฤตินอกใจมันมีผลของการกระทำเสมอ ทำแท้งเป็นบาปอยู่แล้ว การทำแท้งเนี่ยเป็นปาณาติบาตคือการฆ่าสัตว์ การฆ่าสัตว์เนี่ย มันมีผลวิบากคือวิบากอย่างเบาเป็นไปเพื่ออายุสั้น หรือเป็นไปเพื่อโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยรุมเร้าอันนี้วิบากอย่างเบาของการทำปาณาติบาต ดังนั้นการทำแท้งแม้เด็กคนนั้นเนี่ยจะเจอว่าพิการถ้าปล่อยออกมาจะพิการฆ่าก็เป็นการพรากชีวิตเด็กอยากเกิดแต่เราบังคับให้เขาไม่เกิดไปคิดแทนเขาว่าลำบากจะตายพิการเกิดมา สรุปคือลำบากเด็กหรือลำบากตัวเรา ลำบากเราเราไม่อยากเลี้ยงคนที่พิการเราอยากได้สมบูรณ์ แต่มันเป็นวิบากกรรมของเรายังไงก็หนีไม่พ้นนะมันไม่รอดจากคนนี้เดี๋ยวมันก็ไปเจอคนอื่น เพราะสุดท้ายแล้วเราต้องเป็นผู้รับผลของการกระทำจำไว้ทำแท้งเป็นปาณาติบาตเป็นการฆ่าสัตว์ผิดเสมอนะไม่ใช่ไม่ผิดผิดเสมอไม่ว่าจะมีความจำเป็นออกมาแล้วเราไม่สามารถเลี้ยงดูได้ทำไมไม่ป้องกันตั้งแต่แรกคำถาม เพราะการมีลูกต้องยอมรับตามความเป็นจริงนะว่านั่นคือผลจากการกระทำของตัวเราเองเป็นวิบากแห่งกรรมของเราเองหลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องรับผลถ้าเราไม่ยอมรับผลด้วยการไปทำปาณาติบาตทำแท้งซะ สุดท้ายไอ้ผลตัวเนี้ยก็สร้างวิบากกรรมเพิ่มไอ้กรรมเดิมก็ไม่ได้ใช้ไอ้กรรมใหม่ก็เพิ่มขึ้นอีกจบไหมมันไม่จบได้ตลอดสังสารวัฏยาวนานมันจึงเวียนตายเวียนเกิดอย่างนี้ไม่จบไม่สิ้นไงมันไปต่อไปต่อไปต่อไม่จบเลยอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นให้ยุติการกระทำซะอย่าไปทำแท้ง วิธีการป้องกันคือป้องกันตั้งแต่ต้น อย่าไปทำให้มันมีลูกออกมาถ้าจะมีก็ต้องยอมรับผลจากการกระทำถ้าจะไม่มีก็ไม่ต้องมีเลยพระพุทธเจ้าจึงตรัสวันแรกเลยที่พระราหุลเนี่ย ประสูติขึ้นมาพระองค์เลยบอกณวันนั้นวันแรกเลยว่า จึงตั้งชื่อว่าราหุลเมื่อลูกพระองค์ก่อคืนแรกเพราะว่าแปลว่าบ่วง ราหุลเนี่ยแปลว่าบ่วง บ่วงได้เกิดขึ้นแก่เราแล้วคือความเป็นลูกเมื่อมีลูกจะเกิดความหวงใช่ไหม เกิดความห่วงหาอาทรห่วงใยไปทำตรงไหนไปตกยากไปตกทุกข์ลำบากกันทำอะไรก็ห่วงไปหมดพ้นสายตาไปนิดนึงก็มีความห่วงแหนหวงแหนห่วงใยอาลัยอาวรณ์ทุกข์ไหมทุกข์จึงเรียกว่าบ่วงหรือห่วงแห่งความทุกข์คือการมีลูกไม่มีลูกจะทุกข์เรื่องลูกได้ไหม ไม่ได้ถ้ามีลูกทุกข์เรื่องลูกได้ไหมได้ไม่มีผัวทุกข์เรื่องผัวได้ไหม ไม่ได้นะบางครั้งอาจจะทุกข์ว่าไม่มีผัวไงแต่ถ้ามีแล้วทุกข์ไหมทุกข์เรื่องผัวแน่ๆเพื่อจึงตรัสว่าไม่อยากทุกข์เรื่องใดอย่าไปสร้างเหตุเรื่องนั้น แต่ถ้าสร้างแล้วทำยังไงยอมรับผลจากการกระ